สวัสดีค่ะนักศึกษาหลักสูตรส่งเสริมการรู้หนังสือไทยทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับครูน้อยกาญชนามีฉลาด วันนี้เราจะมาทดสอบก่อนเรียนหลักสูตรส่งเสริมการรู้หนังสือไทยนะคะ ซึ่งการทดสอบครั้งนี้เรามีวัตถุประสงค์เพื่อทดสอบความรู้ของกลุ่มเป้าหมาย ผู้ไม่รู้หนังสือและกลุ่มผู้ลืมหนังสือนะคะ เพื่อว่าเวลาการจัดการเรียนการสอนจริงๆ ครูน้อยจะได้ เตรียมสื่อการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะนักศึกษาว่าเราจะทำได้หรือไม่ได้ เพราะจุดประสงค์ที่ครูน้อยบอกคือเราต้องการเพื่อว่าจะทดสอบความรู้ของ ภูมิหลังของนักศึกษาว่ามีความรู้เพียงใดนะคะ ค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ เรามา ทำแบบทดสอบกันเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เราครูน้อยจะ ทดสอบทักษะการฟังก่อนนะคะ ข้อที่1 1 ปีมีกี่เดือนคะนักศึกษา ข้อกอไก่ 10 เดือน ข้อขอไข่ 11 เดือน ข้อคอควาย 12 เดือน ข้ององู 13 เดือน ตอบข้อไหนกันคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกครูน้อยให้เวลานะคะ เสร็จแล้วนะคะ ครูน้อยจะเฉลยแล้วนะคะ ข้อกอไก่ 1 ปีมี 12 เดือนนะคะ 12 เดือนมีเดือนอะไรบ้างคะ 1 เดือนมกราคม 2 กุมภาพันธ์ 3 มีนาคม 4 เมษายน 5 พฤษภาคม 6 มิถุนายน 7 กรกฎาคม 8 สิงหาคม 9 กันยายน 10 ตุลาคม 11 พฤศจิกายน 12 ธันวาคม ตอบถูกกันหรือเปล่าคะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อ 2 1 สัปดาห์มีกี่วันคะนักศึกษา ข้อกอไก่ 5 วัน ข้อขอไข่ 6 วัน ข้อคอควาย 7 วัน ข้ององู 8 วัน เฉลยนะคะ ข้อคอควายค่ะ 7 วัน 7 วันมีวันอะไรบ้างคะจำได้ไหมคะนักศึกษา ข้อ 1 วันจันทร์ 2 วันอังคาร 3 วันพุธ 4 วันพฤหัส 5 วันศุกร์ 6 วันเสาร์ 7 วันอาทิตย์ ใช่หรือเปล่าคะ ใช่นะคะต่อไปข้อต่อไปค่ะ ข้อ 3 ข้อใดไม่ใช่ผัก ข้อกอไก่ฟักทอง ข้อขอไข่ลิ้นจี่ ข้อคอควายถั่วฝักยาว ข้ององูกะหล่ำปี ตอบข้อไหนคะ ฟักทองใช่หรือเปล่าคะ ผัก ใช่ใช่ไหมคะ ข้อขอไข่ลิ้นจี่ใช่หรือเปล่าคะ ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าลิ้นจี่ถือว่าเป็นผลไม้นะคะ ตรงนี้ ต่อไป ข้อ 4 ข้อใดไม่ใช่สัตว์เลี้ยงในบ้าน ข้อกอไก่สุนัข ขอไข่แมว ข้อคอควายหมู ข้ององูช้าง กอไก่สุนัขใช่ไหมคะ ใช่นะคะ ขอไข่แมว แมวก็ใช่ ข้อคอควายหมู หมูก็ใช่ ข้ององูช้าง ใช่หรือเปล่าคะ ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าช้างเนี่ยเป็นสัตว์ป่านะคะ เป็นสัตว์สงวนที่เราไม่สามารถมาเลี้ยงในบ้านได้นะคะ ต่อไปข้อ 5 เมื่อได้รับของจากผู้อื่นเราควรพูดว่าอย่างไรบ้างคะ ข้อกอไก่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ข้อขอไข่ขอโทษค่ะ ขอโทษครับ ข้อคอควายสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ข้ององูไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรครับ ตอบข้อไหนคะ ข้อกอไก่นะคะ ถ้าเราได้รับของขวัญจากผู้อื่น เราควรจะพูดว่าขอบคุณค่ะ ถ้าเป็นผู้ชายก็ขอบคุณครับนะคะคำว่าขอโทษค่ะ ขอโทษครับ นี่หมายถึงว่าเวลาเราทำอะไรที่ให้คนอื่นเขาไม่พอใจหรือว่า เราทำโดยไม่รู้ตัว เราก็ต้องพูดว่าขอโทษค่ะ หรือว่าขอโทษครับสำหรับผู้ชายนะคะ แล้วก็คำว่าสวัสดีนี่ก็หมายถึงว่าเวลาเราเจอหน้ากันตอนเช้าหรือตอนเที่ยงตอนบ่าย ซึ่งเรายังไม่เคยเจอกันเราก็จะพูดคำว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็คือ เวลาเขาทำอะไรกับเราแล้วเขาขอโทษเราแล้ว เราก็ต้องควรให้อภัยเขา เราก็ต้องพูดว่าไม่เป็นไรค่ะ หรือไม่เป็นไรครับ อย่างนี้นะคะ ต่อไป ข้อที่6 ข้อที่ 6 แม่ของแม่เรียกว่าอะไรคะ แม่ของแม่เรียกว่า กอไก่ปู่ใช่หรือเปล่าคะ ข้อขอไข่ย่า ข้อคอควายตา ข้ององูยาย ข้อไหนคะ ข้ององูใช่ไหมคะ แม่ของแม่เราเรียกว่ายายนะคะ ถ้า พ่อของพ่อก็และข้อกอไก่นี่ปู่ก็คือพ่อของพ่อ ข้อขอไข่ย่านี่ก็คือแม่ของพ่อ ตานี่คือพ่อของแม่นะคะ เพราะฉะนั้นข้ององูถูกนะคะ คือแม่ของแม่เรียกว่ายายนะคะ ต่อไปข้อที่ 6 ข้อใดไม่ใช่ของใช้ในครัว ข้อกอไก่เตา ข้อขอไข่กระทะ ข้อคอควายจอบ ข้ององูหม้อหุงข้าว ข้อไหนคะ ไม่ใช่ของใช้ในครัว ข้อกอไก่ กอไก่เตาถูกใช่ไหมคะ เพราะเราต้องใช้เตา หุงข้าวหรือทำกับข้าว ข้อขอไข่กระทะถูกหรือเปล่าคะ ถูกนะคะ เราใช้ผัดหรือว่าต้มอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้น ข้อคอควายจอบ จอบนี่คืออุปกรณ์ใช้สำหรับขุดดิน อยู่ในสวนนะคะ แล้วก็ข้ององูหม้อหุงข้าวนี่เราขาดไม่ได้เลยในครัวเรานะคะ เราต้องใช้หม้อหุงข้าวในการหุงข้าวต่างๆนะคะ ผ่านมา7ข้อแล้วนักศึกษาทำได้หรือเปล่าคะ ต่อไปข้อที่8ยุงชนิดใดที่เป็นพาหะนำโรคไข้เลือดออก ข้อกอไก่ยุงดา ข้อขอไข่ยุงลาย ข้อคอควายยุงรำคาญ ข้ององู ยุงก้นป่อง ข้อไหนถูกคะ ข้อขอไข่ใช่ไหมคะ ยุงลายที่เรา พวกอสม.ชอบมา ประชาสัมพันธ์ให้เรา คว่ำกะโหลกกะลาไม่ให้ยุงลายระบาดนะคะ ได้ยินไหมคะจำได้ไหมคะ ข้อขอไข่นะคะ ต่อไปข้อ9ข้อใดเป็นสิ่งเสพติดให้โทษ ข้อกอไก่เหล้า ข้อขอไข่ยาบ้า ข้อคอควายบุหรี่ ข้ององูถูกทุกข้อ นักศึกษาตอบข้อไหนคะ เหล้าใช่ไหมคะ ยาเสพติดให้โทษ ใช่ใช่ไหมคะ ข้อ กอไก่เหล้าก็ใช่ ข้อขอไข่ยาบ้าก็ใช่ยิ่งใช่ใหญ่เลยนะคะยาบ้า ข้อคอควายบุหรี่ก็ใช่เพราะฉะนั้นข้อที่ถูก ที่สุดก็คือข้ององูถูกทุกข้อนะคะ ต่อไปข้อที่10ท่านจะทำอย่างไรเมื่อเห็นสัญญาณไฟจราจรสีเหลือง ถ้าหากนักศึกษาขับรถไป ตรงสี่แยกไฟแดงนะคะทีนี้พอเราเจอ ไฟจราจรสีเหลืองนักศึกษาจะทำยังไงคะ ข้อกอไก่ รีบไป รีบไปเลยใช่ไหมคะข้อขอไข่ชะลอ ข้อคอควายเร่ง ข้ององูไปได้นักศึกษาตอบข้อไหนคะ รีบไป ชะลอเร่งหรือไปได้ ข้อที่ถูกที่สุดคือข้อขอไข่นะคะเราต้องชะลอนะคะ พอไปถึงสี่แยกไฟแดงถ้าหากไฟเหลืองออกบางคนนี่คุณครูเห็นเยอะมากพอไฟเหลืองออกปั๊บรีบเร่ง ไปเลยนะคะพอไปถึงตรงจุดกึ่งกลางเกิดไฟแดง ออกอย่างเงี้ยค่ะก็อันตรายนะคะเร่งก็ไม่ใช่ไปได้ก็ไม่ใช่เกิดไปเจอไฟแดงตรงกึ่งกลางพอดีเกิดอันตรายนะคะทำให้เกิดอุบัติเหตุเยอะมากเลยนะคะดีไม่ดีเราก็จะโดน ปรับด้วยนะคะซึ่งครูน้อยเจอมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้น เราต้องระมัดระวังตรงจุดนี้นะคะให้ชะลอก่อนพอไฟแดงออกปุ๊บเราก็หยุดทันทีเลยนะคะให้ไฟเขียวเข้ามาก่อนนะคะ ทีนี้เรามาทดสอบทักษะการเขียนดูนะคะหลังจากเราทดสอบการฟังมาแล้ว10ข้อนักศึกษาทำได้กี่ข้อคะ เดี๋ยวครูน้อยจะเอา มาตรวจดูนะคะว่าได้กี่ข้อแล้วจะได้แบบได้แจ้งนักศึกษา ทราบว่าเราได้คะแนนเท่าไหร่นะคะทีนี้ทักษะการเขียนครูน้อยจะให้รูปภาพดูนะคะว่า รูปภาพแต่รูปภาพเนี่ยหมายถึงอะไรยกตัวอย่างอย่างเช่นปลานะคะปลาเราก็เขียนปลาตรงนี้นะคะที่ครูน้อย เขียนให้ดูนะคะว่า ปลาแล้วก็เขียนให้ถูกนะคะสะกดคำให้ถูกด้วยนะคะตรงจุดนี้นะคะ ทักษะการเขียนเราทีนี้รูปภาพอะไรคะนักศึกษา รูปภาพอะไรคะ ให้เขียนตรงจุดจุดจุดตรงนี้ตรงที่ครูน้อย มาร์คไข่ปลาให้นะคะ ครูน้อยให้เวลานะคะ รูปอะไรเอ่ย ครูน้อยเฉลยนะคะ พัดลมค่ะ พอพานไม้หันอากาศดอเด็กลอลิงมอม้านะคะอ่านว่าพัดลมนะคะ เขียนถูกกันหรือเปล่าคะ เก่งมากค่ะนักศึกษาต่อไป รูปภาพต่อไปเป็นรูปภาพอะไรคะ รู้จักหรือเปล่าในบ้านเราก็มีนะคะรูปตรงนี้ ตอบถูกหรือเปล่าคะ กล้วยค่ะ กล้วยกอไก่ลอลิงไม่โท วอแหวนยอยักษ์ หรือว่าบางคนอาจจะตอบว่าหวีกล้วยก็ได้หวีหอหีบวอแหวนสระอี กล้วย ก็ลอลิงไม่โท ยอยักษ์กล้วยอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ตอบยังไงก็ได้เพราะเป็นปลายเปิดนะคะ เพียงแต่ว่าครูน้อยอยากจะรู้ว่า นักศึกษาเขียนถูกกันหรือเปล่านะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรูปภาพอะไรคะเนี่ย รูปภาพอะไรคะ มาช่วยกันตอบนะคะ มันสามารถตอบได้หลายอย่างบางคนอาจจะตอบว่าทีวีทีวีก็ทอทหารสระอีวอแหวนสระอีอย่างนี้ก็ได้ค่ะบางคนอาจจะตอบว่าโทรทัศน์ก็ได้โทรทัศน์ก็สระโอ ทอทหาร ใช่ไหมคะ ทอทหารรอเรือทอทหารไม่หันอากาศสคสลานอหนูกะลันอย่างนี้ก็ได้หรือบางคนอาจจะบอกว่า ตัวเองเห็นเป็นภาพวิวก็ได้ ภาพวิวก็พอสำเภาสระอาพอพาน วิวสระอิวิวอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วแต่เพราะว่าเป็นปลายเปิดที่ว่าให้นักศึกษาตอบเพราะครูน้อยต้องการทดสอบว่านักศึกษาเขียนถูกหรือเปล่า เขียนสะกดคำถูกหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะเป็นปลายเปิดให้นะคะ ทีนี้มาเจอ รูปตรงนี้รูปอะไรคะนักศึกษาให้เวลาคิดนะคะ แล้วแต่มุมมองว่าใครจะเห็นภาพอะไร บางคนอาจจะเห็นว่า เป็นภาพเด็ก เด็กก็เขียนเด็ก สระเอดอเด็ก นะคะ เด็ก หรือภาพเด็กไหว้ก็ได้ ไหว้ก็สระไอไม่เป็นไรวอแหวนไม่โทนะคะ ได้หมดเพียงแต่ว่า ดูว่านักศึกษา เขียนถูกแค่ไหนนะคะ ต่อไป เป็นภาพอะไรคะ เป็นภาพอะไรคะ ให้เวลาคิดนะคะ
สวัสดีค่ะนักศึกษา
บางคนอาจจะเป็นเห็นว่าเป็นภาพวิหารนะคะ วิหาร วิหารก็วอแหวนสระอิหอหีบ สระอารอเรือนะคะ การทดสอบครั้งนี้ไม่มีผลต่อคะแนนของนักศึกษายัง ไม่มีผลต่อคะแนนของนักศึกษานะคะจุดประสงค์ตามที่คุณน้อยบอกตั้งแต่ข้างต้นคือต้องการทดสอบว่า กลุ่มเป้าหมายของเรามีพื้นฐานความรู้มากน้อยแค่ไหนเพื่อว่าในการจัดการเรียนการสอนในครั้งต่อไปซึ่งครูน้อยจะเริ่มสอน ทักษะ สภาพที่1ซึ่ง หลักสูตรส่งเสริมการรู้หนังสือไทยของเรามีทั้งหมด12สภาพนะคะวันนี้เรามาทดสอบการ ทดสอบก่อนเรียนเพื่อจุดประสงค์คือจะได้เตรียม สื่อการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ ซึ่งวันนี้ครูน้อยก็ ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะ พอจะเข้าใจนะคะนักศึกษาถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูน้อยด้วยนะคะ คราวหน้าเรามาพบ ในการจัดการเรียนของการสอนของครูน้อยต่อไปคือตั้งแต่สภาพที่1ถึงสภาพที่2สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ โอเค